เป็นขบวนรถอีกขบวนนะครับที่มาวิ่งทดสอบบน รถไฟฟ้าทางไกลนะครับ รถดีเซลรางปรับอากาศแดวู <coughs> ซึ่งรถรุ่นนี้นะครับถ้ามีการปลดล็อกนี่ก็วิ่งได้ สูสีกับรถไฟฟ้าสายสีแดงเลยนะครับเคยได้ยินว่าสเปครถจริงๆวิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
เราก็ได้เห็นความก้าวหน้าของรถไฟไทยขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ
คำสั่งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
นี่เป็นการทดสอบการวิ่งรถทางไกลบนรถไฟฟ้าสายสีแดง
ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน เว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อยหนึ่งเมตรขณะใช้บริการขนส่งสาธารณะ
ซึ่งรถตระกูล ดีเซลรางนะครับอย่างดีเซลรางแดวูก็
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะ
เป็นรถชุดแรกๆที่มีโอกาสจะได้เข้าสถานีกลางนะครับ
Dear passengers, to prevent the widespread transmission of COVID nineteen, we request the cooperation of all passengers
เนื่องจากในแผนจะมีการไปติดตั้งระบบ อี ทีซี เอส เพื่อให้พร้อมวิ่งร่วมกับรถไฟฟ้า ได้ครับ
to keep your